ฮลโหลสบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีพี่น้องสาวลาว์เหาเหล็กเอฟซีพี่น้องสาวฟังไทยคือเก่าเด้อวันนี้สลากกัเกียมเครื่องเกียมคอพี่น้องสีใหญ่ประเทศลปรซียน้นองหล่นสิพ้าพี่น้องไปที่ประเทศเวียดนามสิไปทํางานห่ัยอกคือซื้อวันนี้น้องหล่ะสิพาพี่น้องไปเห็ดเวียกมองเก่ามองเดิมที่เขาเคยไปเนาะพี่น้องแต่ว่าจุดนี้เขาสิไปเห็ดเวียกนํา ขวนาเวียดนามเล้พี่น้องสิงไปเห็ดเปียกส่วนกล้วยคือเก่าพี่น้องตอนนี้ก็กำลังทําการเมียนเครื่องเมียนของเรียบร้อยเนะาะขวนาน้ำทำปลาเหมอะแหกแตกกระโปะเนาะพี่น้องเมียนเบิดทุกอันทุกแนวที่นอนหรือว่าเครื่องนุ่งถือเนาะพี่นอ้องเมียนเบิดเอาไปเนาะพี่น้องเนาะมื่อนี้ก็สกีรถจักรไปเนาะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถเวียดพนบอมาเอาเลยพี่น้องม่แต่ว่าเทาอยากไปเห็ดอยากเข้าก็ไปหาเวียดเองเนาะเดี๋ยวนี้เวียดบพมาาหาเทาแล้วม่แต่เข้าไปหาเวียดเองเลยพี่น้องโอเคในอกงละสิพาพี่น้องไปเบิง์น กาเกี <ersch> <S <S ่ยมสิไปเห็ดเบียกบ่คือไปเห็ดเวียงยุไทยได้พี่น้องไปยุไทรนี่ถือไปแต่เส้อผ้ากับเงินเนาะพี่น้องแล้กกัไปเลยเนาะหล้วกัไปสาวบ้านพักอีหยังค่ะนะถือกินซืออยากคือพูนเอาอยู่นี่นี่ฮาต้องถือไปเบิดพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเครื่องกินเครื่องอยากอ่าเป็นข้าเป็นน้ำเนาาเครื่องลุงถือหม้อแหกแต่กระโปะเนาะฮาวต้องถือเพราะว่าอยู่พนมันบ่มีขายเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นแบบสวนกล้วยค่ะนบ่ได้มีตลาดอีหยังดนกพี่น้องมียู่แา่ตลาด่เล็กแน่นอนนะเขา ประมาณนี้ซืือเนาะแบบมีหันเดียวซืือหนาอยู่ฝุ่นเดิน้องหลาเสิพาพี่น้องไปเบิ้งว่าเฮาเมียนย่างเนก่อนเฮาสิไปอ่าเฮ็ดเวียกมือแรกของเฮาเลยโอเคไปกันเลยคือเครื่องที่เฮ้าเสียไปมีคุมีมีดมีผ้ามีโอ้มีทุกอย่างเครื่องกินเนาะแล้วก็มีเครื่องนุ่งเครื่องถือพี่น้องมีครบเนาะแต่กระโตุกเนาะนี่เฮาก็สิ่งี่รถจักไปจามนี่เฮาไปหลายคนก็สิมีรถอยู่2-3คันไปเนาะนี่เฮาก็สิเอารถคันนี้ไป คันนี้บรีเอาไปมั้งคันสีดำมึงหนึ่งแล้วก็มีร้านสายอีกสองคนสิไปนำเนาะนี่ฮรัสิกะเกยมไปเดี๋ยวจักหน่อยกะสิออกเดินทางได้พี่น้องนี่ขี่รถจักนี่แหละไปก็ไปเหตุงานอยู่ที่ประเทศเวียดนามเดอ้อ ซื้อนี่ไปเลย มีรถไปทางนี้ไปพุ่นเลยเนาะกระสิฮอลักร้อยและะ้วก,บบก็มีทางแยกไปเวียดนามกับวังปะกงไีเนาะ ยังมีตัวนิยางอยู่ดูสิขนาดเขาเห็นในเมืองนะครับทางไปซื้อก็คือไปเบียดน้ำเลยเนาะไปทางนี้แหละแต่ว่าเขาจะ,จะมีอ่าไฟมองไงกินมังดึงเขาก็สิเขาไปที่บ่อเทนเบียร,ร์ไปลองเดี๋ยวติดตามเบิ่งน่ากันเลยเด้วอว่าเขาที่ทรถไปนอดบ่อเทนเบียรเขาสิทีประมาณจักชั่วโมงอไปลองแตบ้านอาหารในการชีวิตเบิ่งงอดที่อยู่ คนเขาขี่รถ ใช่เอเบนนึเนาเาเคยมาแล้วเส้นทางนี้ไปนาไกลมากเใกล้ขนานเลยมาบ้านาเนือมาหอตอนติดกกลเเนเจาเ็นสีขาสูรบบส่วนถวยเป็นชนยางพาราจะอักตํกดำๆจะเป็นแบบหัวเขาบอกนาดบอบอลเขาขีดยางเขา่อ,อ,องให้ ันตัว,ตว,ตว บอกแล้วเขามาหอดีกับกําลังของเขาเลิกงานพอดีเพราะว่าเขามาสี่โมงนี่อันนี้นี่ใบแบบนี้องค่ มันแต่ว่าบอนนีในเขาสีอะไรเป็นเดือบอบ่าที่เล่นไดน้น้องเขาจัด่ากระเแบบิดจ้าแล้นี่นี่เขาก็ส่งมาหอดองงานนพด่นี่แหละออเ,เส็จทางอ้าวเลยไยสภาพทางหืม สบแล้ ale, doctor, okay. oh, วอินเยอะยกันเรวเดินถักทอนอโอ้โหหอดชวนกลวยแล้วทุกคนนี่คือสภาพา <c oughs> เรามาถึงที่ทำงานแล้วนี่คือที่พักของเรา รีวิวที่พัก <laughs> ามะม่วงคนไต่ห้องตุนดูยงนเงี้ยเลย